สำหรับในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเซตการ์ดที่เหมาะสมในการฝึกในแต่ละระยะกันนะครับผม โดยคลิปนี้เนี่ยก็สามารถเรียกได้ว่าน่าจะเป็นพื้นฐานของการจัดการ์ด support ที่สามารถนำไปใช้งานได้แทบจะทุกโหมดเลยนะครับ และในแต่ละระยะนั้นเนี่ยเราควรจะทำการจัดเซตการ์ดอย่างไร ดังนั้นเราไปดูกันดีกว่านะครับ โดยเราจะเริ่มจากการแข่งขันในระยะใกล้นะครับผม ซึ่งสำหรับในการแข่งขันระยะใกล้นั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีระยะที่ไม่ไกลมากนักนะครับผมก็จะประมาณเพียงแค่ หนึ่งพัน เมตร ถึง หนึ่งพันสองร้อย เมตร เพียงเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยสำหรับการจัดการในระยะนี้จึงไม่จำเป็นที่จะต้องเน้นในส่วนของค่า stamina มากนักนะครับ รูปแบบการ์ดที่น่าสนใจในสำหรับระยะนี้เนี่ยก็จะมีอย่างเช่น สาม speed สาม power โดยเราจะทำการเน้น สอง ค่านี้เป็นพิเศษนะครับผมทำให้ม้าของเราเนี่ยมีค่าความเร็วและก็ค่า power ที่สามารถช่วยในเรื่องอัตราเร่งได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับ สำหรับอีกรูปแบบหนึ่งก็จะเป็น สี่ speed สอง power ที่ทำการลด power ลงมา หนึ่ง ใบ deck นี้จะเหมาะสำหรับในการปั้นม้าที่มีบวกค่าโบนัสเป็นค่า power นั่นเองนะครับผม หรือถ้าเกิดในกรณีใครที่ไม่อยากจะลำบากนะครับ อยากจะเล่นสบายๆสักนิดนึงก็จะมี deck เล่นสบายอย่าง สาม speed สอง ความรู้และ หนึ่ง ผู้ช่วยนั่นเองครับ โดย deck นี้นะครับผมก็จะเป็น deck ที่เล่นง่าย และสามารถควบคุมอารมณ์ของม้าได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อีก deck หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น deck ที่มาแรงในช่วงหลังนั่นก็คือ สาม speed สาม ความรู้นั่นเองครับโดย deck นี้ก็จะเป็น deck ที่สามารถเล่นได้ง่ายเอามากๆเลยนะครับผม เพราะเนื่องจากว่าเรามีค่าความรู้ถึง สาม ใบทำให้เราสามารถที่จะทำการฝึกได้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับ deck นี้นะครับจะเน้นเอาค่า speed และค่าความรู้เยอะๆ เพื่อที่จะทำ rank ม้าให้สูงๆนั่นเองครับ และอีก deck หนึ่งที่น่าสนใจสำหรับสายสนามสั้นนั้นก็คือ สอง speed สาม gut และ หนึ่ง ผู้ช่วยนั่นเองครับโดย deck นี้นะครับผมจะเป็น deck ที่ให้ค่า stat ที่ทำการช่วยเหลือสำหรับการเล่นสนามสั้นได้เป็นอย่างดี แต่สำหรับข้อเสีย deck นี้นะครับผมก็คือเอาไปเล่นในสนามอื่น อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นั่นเองครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นการแข่งขันระยะไมล์นะครับ โดยในระยะนี้เนี่ยก็จะมีการแข่งขันอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เมตรนั่นเองครับ ดังนั้นแล้วจึงจำเป็นที่จะต้องมีการ์ด stamina เข้ามาร่วมด้วยนั่นเองครับโดยการ์ดในระยะนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ควบกับการแข่งขันสนามดินได้อีกด้วยนะครับผม ซึ่งชุดการ์ดที่น่าสนใจสำหรับสนามระยะนี้ก็จะเป็น สาม speed หนึ่ง stamina หนึ่ง power และ หนึ่ง ผู้ช่วยนั่นเองครับ โดยชุดการ์ดนี้นะครับผมก็จะทำให้เล่นได้ง่าย และสามารถควบคุมอารมณ์ของม้าไม่ให้ตกได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังได้ stat ที่น่าพอใจในการแข่งขันระยะนี้อีกด้วยครับ สำหรับอีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ สาม speed หนึ่ง stamina หนึ่ง ความรู้ และก็ หนึ่ง ผู้ช่วยนั่นเองครับ ซึ่งโดย deck นี้เนี่ยก็จะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นกว่าชุดแรก ตรงที่มีการฝึกความรู้ซึ่งสามารถทำการยืดพลังกายได้นั่นเองครับผม อีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสายเน้นเอาความเร็วนะครับผม โดยที่จะเป็นการ์ด สี่ speed หนึ่ง stamina และ หนึ่ง ใบฟรีนั่นเองครับผม โดยในส่วนของใบฟรีนั้นเนี่ยให้เลือกตามความเหมาะสมได้เลยว่าต้องการที่จะปรับค่าแบบไหนนั่นเองครับผม และการที่จะหาการ์ดที่เหมาะสมในแต่ละ deck นั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เพชรเยอะสักหน่อยนะครับ และถ้าเกิดใครที่อยากจะทำการเติมเกมแล้วเราก็ต้องนี่เลยกับ Wisdom Top Up ร้านเติมเงินออนไลน์ เติมง่ายเติมไวไม่ต้องรอคิว อีกทั้งยังเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสะดวกสบายเอามากๆ เติมเองไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนะครับ เขามีแอดมินคอยให้บริการสามารถทักได้ตลอดแต่อย่าชวนออกเดทอีกทั้งยังไม่ต้องกลัวโดนโกงนะครับ เพราะเนื่องจากว่ารัฐของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ดังนั้นไว้ใจได้เลย นอกจากนี้ยังมีโปรเด็ดๆแรงๆอยู่เพียบเลย รู้แล้วจะรออะไร ลิงก์อยู่ใต้คำบรรยายแล้วนะครับ ไปกดกันได้เลยอ๋อและก่อนที่จะทำการกดซื้อนะครับผม อย่าลืมใส่โค้ด เจ ดี เอส กันด้วยนะครับ ใส่กันให้เยอะๆเลยนะครับ สำหรับระยะต่อมานะครับผมก็จะเป็นการแข่งขันระยะกลางนั่นเองครับ โดยระยะนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ สองพัน ถึง สองพันสี่ร้อย เมตร ซึ่งก็ค่อนข้างไกลเอาเรื่องเลยนะครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ย deck ที่เหมาะสมก็จะเริ่มเน้นที่การ์ด stamina กันแล้วนั่นเองครับ โดย deck ชุดแรกที่อยากจะแนะนำนั้นก็คือ สาม speed สอง stamina และก็หนึ่งใบฟรีนั่นเองครับผม โดยใบฟรีนั้นเนี่ยเราจะทำการใส่อะไรก็ได้ และแต่ชอบเลยนะครับผม สามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมเลยครับ สำหรับชุดต่อมานะครับผมก็จะเป็น deck สมดุลอย่าง สอง speed สอง stamina หนึ่ง ความรู้ แล้วก็ หนึ่ง ผู้ช่วยนะครับผม ซึ่ง deck นี้เนี่ยจะเน้นค่าพลังที่สมดุลไม่สุดโต่งจนเกินไป และสามารถทำ stat ออกมาได้ดูดีด้วยครับ และสำหรับในการแข่งขันระยะสุดท้ายนั่นก็คือระยะไกลนั่นเองนะครับผม โดยระยะนี้เนี่ยจะเป็นการแข่งขันตั้งแต่ สองพันห้าร้อย เมตรขึ้นไปเลยครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย deck ในระยะนี้จะเน้น stamina เยอะมากเลยนะครับผมโดย deck ที่แนะนำนั่นก็คือ สาม speed สาม stamina ซึ่งก็เป็น deck ยอดฮิตของการแข่งขันระยะไกลนั่นเองครับ สำหรับข้อเสียของ deck นี้ก็คือเป็น deck ที่เล่นได้ค่อนข้างยากหากที่ยังไม่คุ้นชินนะครับผมก็จะสามารถเล่นได้ลำบากนั่นเองครับ สำหรับ deck ถัดมานะครับผมก็จะเป็น deck ที่ถูกปรับให้เล่นได้ง่ายขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนั่นก็คือ สาม speed สอง stamina และ หนึ่ง ใบฟรีนะครับผม โดยที่ใบฟรีสำหรับ deck นี้เนี่ยสามารถที่จะเลือกเล่นได้ระหว่างการ์ดความรู้และก็การ์ดผู้ช่วย เพื่อให้การเล่นสามารถทำได้อย่างราบรื่นนั่นเองครับ และ deck สุดท้ายที่จะมาแนะนำนั้นก็คือ สี่ speed สอง stamina นะครับผม โดย deck นี้นะครับผมก็จะคล้ายๆกับ deck แรกเลย แต่ว่าเปลี่ยนเป็น สี่ speed แทนนั่นเองครับผม ซึ่ง deck นี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับในการปั้นม้าที่มีค่าโบนัส stamina เยอะๆ แต่ว่าไม่มีโบนัส speed นั่นเองนะครับ การที่เราใส่การ์ด speed ไปมากถึง สี่ ใบนั้นเนี่ยก็จะช่วยได้มากนะครับผมสำหรับในการปั้นม้าที่ไม่มีโบนัสค่า speed นั่นเองครับผม และสำหรับ deck ที่นำมาแนะนำในวันนี้นะครับผมก็จะเป็น deck ที่สามารถที่จะใช้งานได้จริง และมีความครอบคลุมในการเล่นในแต่ระยะนะครับ แต่ถึงอย่างไรเนี่ยทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของรูปแบบ deck จำนวนมากที่มีอยู่ในเกมนี้นะครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ยหากใครใช้ deck อะไรที่ไม่มีใน list นี้แล้วมัน work ขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะบอกกันได้ในคอมเมนต์นี้เลยนะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เอาไว้และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของทางช่องและสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ